ครับ มาวันนี้เราจะมาทำในหัวข้อถักยังไงไม่ให้เส้นงอ นี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆของผมนะครับผม ที่ผมได้รู้มาคืออาจารย์ผมก็บอกมาว่า แกนเส้นแกนนี้ต้องตึงนะครับพี่น้อง อันนี้ก็สำหรับคนมือใหม่หัดถักเนาะ กำลังหัดถักอย่าเพิ่งถอดใจครับผม สำหรับมือใหม่หัดถักที่ว่าถักแล้วเส้นเส้นไม่ตรงเส้นงอประมาณนี้ครับผม เส้นบิดอ่านี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆของผม ก็ หลักๆเลยก็คือแกนต้องตึงครับผม ของผมก็จะ ใช้สปริงอยู่ที่หัวเชือกอีกอีกด้านหนึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คล้องที่เอวครับผม เทคนิคการถักของผมนะ ก็ถักปกติครับผม แล้วตอนดึงเชือกนะครับผมนะครับพี่น้องให้ดึงดึงอย่างนี้แล้วก็ดันไปด้านหน้านิดนึงครับผม ทุกครั้ง ดูครับ ทำก็ดันไปด้านหน้านิดนึงอย่างนี้ครับผม แล้วก็ตอนเราดึงอ่ะเราดูเชือกนะครับเกลียวมันหมุนไปทาง จากซ้ายไปขวาใช่ไหมแล้วก็หมุนบิดมือไปตามข้างขวาครับผมประมาณนี้อ่าแล้วก็ดันไปด้านหน้านิดนึง แบบนี้ครับผม อย่างเงี้ย แล้วก็บิดมือตามเกลียวครับผมอย่าไปฝืนเกลียวครับพี่น้อง ถักไปอย่าไปฝืนเกลียวเขา แกนต้องตึงแล้วก็ดึงไปด้านหน้านิดนึง จะดึงแรงมากครับผมจะไปกระแทกแบบปึ๊กปึ๊กปึ๊กแบบนี้ครับผม อ่า ดึงมาด้านหน้าตึงๆมือนิดนึง แล้วก็หมุนตามเกลียวเขา เขาจะเป็นตัวเกลียวสวยเห็นไหม มือผมก็ดำดำเพิ่งเลิกงานมาครับผม เลิกงานมาก็มาถักเชือกต่อเลยครับผม อันนี้เส้นนี้ก็เป็นออเดอร์ของลูกค้านะครับผม เป็นสร้อยขาคู่สีน้ำเงินทองครับผมแล้วก็ ถักหุ้มวัตถุมงคลเป็นพระสามห่วงหนึ่งแล้วก็หนึ่งห่วงหนึ่ง เข้าชุดครับผมชุดนี้ ชุดนี้ก็ตกลงกันไว้ที่แปดร้อยห้าสิบครับผม นี่เป็นถักสี่ ลูกค้าเขา เอ่อ อีเวทมาว่า เอาถักสี่ครับผมเส้นไม่ต้องโตมาก ตอนถักแล้วก็ดึงไปด้านหน้านิดนึงครับผม แล้วก็หมุนตามเกลียวเขาอย่าไปฝืนเกลียวเขา เส้นเขาจะกระชับเข้าไปด้านในเรื่อยๆครับผม อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับคนที่เป็นแล้วก็ไม่เป็นไรครับผม <laughs> ดูไปเพลินๆครับผม ก็ถักไปเรื่อยๆ ถักดันไปข้างหน้าครับผมดึงไปข้างหน้าอย่าใจร้อนครับผมค่อยๆทำ อย่าไปรีบว่ามันจะต้องเสร็จจบเส้นโดยไว ค่อยๆทำครับผม เสร็จตอนไหนก็ตอนนั้น อย่าไปเร่งมากถ้าเร่งมากเส้นเขาจะไม่สวย พอดีไปเจอพี่น้องอยู่คนหนึ่งเข้ามาปรึกษา ว่าทำยังไงครับผมว่าถักแล้วมันเส้นมันคดครับผมครับช่าง ผมลองทำแล้ว นี่ผมก็จะมาทำเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้กับสำหรับมือใหม่เห็นไหม เส้นเขาจะเป็นเกลียวดีเห็นไหม นี่ก็สำหรับพี่น้องที่เริ่มหัดทำเนาะ อยากได้เป็นอาชีพเสริม ก็ลองดูครับผม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีสาระมีความรู้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามสักนิดนึงนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็จะทำให้พี่น้องดูครับผม ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับที่รับชม โอเคครับพี่น้องเราก็ถักเสร็จแล้วนะครับจะได้ประมาณนี้เส้นเขาก็จะตรงสวยครับผม เห็นไหม เส้นเขาจะตรงสวยนี่ไม่สร้อยขาคู่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะปั้นปมปิดปิดรอยต่อรอยพันซ้อพันเชือกไว้เห็นไหม ตัวห่วงนี่ก็พยายามทำให้เท่ากันครับผมส่วนเทคนิคส่วนตัวผมจะใช้นับเอานะครับผมในการถักแต่ละครั้งขึ้นห่วง ห่วงเขาจะเท่ากัน ไม่ต้องตกใจนะครับเสียงผมเป็นแบบนี้ ตอนนี้ได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วครับพี่น้องได้เป็นจังหวัด จะเป็นใหญ่เป็นโตเขาทีก็เป็นจังหวัดเลยครับผม <laughs> พอดีตากฝนหลายวันติดต่อ ติดต่อกันก็เลยออกมาประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชม